กัดประกัดกูว่า
ได้หมดครับพี่ เดี๋ยวผมไป
กูมีตัวแจ๋วอยู่
เดี๋ยวผมไปเก็บแป๊บนึง
อืมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกูไปป่าแล้วแป๊บเดียวแหละ กัดป่าหรือกัดอะไร
ได้หมดครับ
กัดป่าหรือกัดหม้อ
เดี๋ยวลงไปหาหม้อก่อนครับ
ไปคนละหม้อแล้วมึงอะ
อ่าลำยองทำอะไรอยู่อ่ะ
จดออเดอร์ไง ส่งของเนี่ยล็อตที่ห้าเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ย มึงอย่าไปกวนมัน เดี๋ยวแม่งเขียนที่อยู่ผิดตรงไปบ้านอื่น งานจะเข้ากูอีก เฮ้ย มึงมาทำอะไรเนี่ยบักพี่พี่ๆ
มาหาพี่ครับ
มาทำอะไร
มาหาตูดของฟรีบ้างครับ
วันวานนี้มึงไม่คิดอะไรเลย นี่กำลังพาลิ้นเอ้ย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 โอ้โห แม่งโคตรน่ากลัวเลย <laughs> ลิ้นใหม่ๆ พาใหม่ๆ อ่า อันนี้ทำทำต้มขายนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดของถมอำเภอ บ้านผือนานิยมจังหวัดอุดรเอามาดูใกล้ๆนี่ลิ้นลิ้นวัวผมจะทำใหม่อย่างนี้ตลอดทำไมต้องพาล่ะพี่กรมอ้าวมันจะได้สุกทั่วถึง เออ ไป ลงหม้อก่อน ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะจ่าไปเปลือยใหม่ๆ เออสิบห้าจุดศูนย์นเท่านั้น คนให้มันเข้ากัน ระวังสตีนนะสตีนมึงนะ นี่ ผมได้สามชั้นมาสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลย ปากหนามเหรอ น่ากินไหมล่ะ เดี๋ยวมาดู นี่ยังไม่เปื่อยนะ แดง แดงแดงเลยสวยอย่างเงี้ย น่ากินจัด ให้มันเปื่อยให้ดีนะมึงเอ้ย สู้ฟันนึบๆไปเปื่อยใหม่ๆเลยนะทำงานก่อนไอ้หนุ่มไอ้ออเดอร์มึงรีบจดดีๆนะ เช็คดีๆนะเฮ้ย ตอนนี้ยังได้อีกไหมเนี่ย
เรียบร้อย
ยังรับได้อีกไหม
ได้รับได้อยู่
สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะสั่งต้มผู้การนะครับ จะส่งให้นะ ค่าส่งออกเองขั้นต่ำหนึ่งกิโลขึ้นไป ค่าส่งภาคกลางอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เหนือใต้สองร้อยบาท ส่งแบบลดอุณหภูมิส่งเย็นนะเพื่อน love พอยังอ่ะ
ยังครับ
เหงื่อกูแตกพากแล้วเนี่ย เอาไงก็เอา กัดประกัดกูว่า
ได้หมดครับพี่ เดี๋ยวผมไป
กูมีตัวแจ๋วอยู่
เดี๋ยวผมไปเก็บแป๊บนึง
อืมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกูไปป่าแล้วแป๊บเดียวแหละ กัดป่าหรือกัดอะไร
ได้หมดครับ
กัดป่าหรือกัดหม้อ
เดี๋ยวลงไปหาหม้อก่อนครับ
ไปคนละหม้อแล้วมึงอะคนละหม้อแล้วไอ้ห่ามีประกาศป่ากับประกาศหม้อมึงเอากันอะไร
เดี๋ยวผมไปหม้อก่อน
กูว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่ทางเดียวกูละ